ดึงดึง ดึงดึง ดึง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 นี่คือคลิปที่จะแสดงให้เห็นว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าที่คุณคิด ถ้าเปรียบเทียบว่าฉลามคืออนุภาคของบุหรี่
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดศรีสะเกษจัดพิธีมอบหนังสือรับรองนายกอบจ.ศรีสะเกษและสมาชิกอบจ.ศรีสะเกษค่ะ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 3 มีนาคม 2568 ค่ะ ที่ศูนย์โอท็อปองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนายเอกฤกษ์พร้อมชัยอนันต์ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานมอบหนังสือรับรองให้แก่นายวิชิตไตรสรณกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษและสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษทั้ง 36 เขตของจังหวัด โดยมีดร.ชัชดาปัสบาลผู้อำนวยการกองช่างรักษาราชการแทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนำผู้บริหารสถานศึกษาข้าราชการครูข้าราชการสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทราชินีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลและข้าราชการบริหารส่วนจังหวัดร่วมในพิธีดร.ชัชดาปัสบาลผู้อำนวยการกองช่างรักษาราชการแทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่า ตามที่ได้มีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเมื่อวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 บัดนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีมติประกาศผลการเลือกตั้งให้แก่นายกอบจ.ศรีสะเกษและสมาชิกสภาอบจ.ศรีสะเกษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษขอต้อนรับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษและท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษที่ได้รับการเลือกตั้งด้วยความยินดียิ่งและขอแสดงความยินดีกับท่านที่ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษการที่ท่านได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งในครั้งนี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นและความศรัทธาจากประชาชนซึ่งท่านทั้งหลายได้แสดงถึงความหวังที่จะพัฒนาและแก้ไขปัญหาต่างๆของชุมชนและท้องถิ่นให้มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น หวังว่าท่านจะสามารถนำประสบการณ์ความรู้ และความตั้งใจในการทำงานมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ส่วนรวม และสร้างสรรค์ความเจริญให้แก่จังหวัดของเราต่อไป ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน และร่วมกันพัฒนาท้องถิ่นของเราให้เจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืน ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ทุกๆส่วนราชการ พร้อมที่จะนำนโยบายของท่านนำไปปฏิบัติ และเป็นฟันเฟืองที่จะหมุนไปด้วยกัน เพื่อให้การทำงานประสบผลสำเร็จ เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษต่อไป นายวิชิต ไตรสรณกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า ตามที่ได้มีการเลือกตั้งนายกอบจ.ศรีสะเกษและสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมา และตนได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องชาวศรีสะเกษเป็นจำนวนมากนั้น ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษที่ได้ให้โอกาสกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งการกลับมาครั้งนี้ก็ต้องเรียนว่าค่อนข้างเหนื่อย แต่ความเหนื่อยเมื่อมาเจอผลคะแนนที่ชาวจังหวัดศรีสะเกษมอบให้ก็หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง และคิดว่าเมื่อเข้ามาแล้วอะไรที่จะยังค้างคาอยู่ เมื่อสมัยที่แล้วก็มาทำให้มันสำเร็จ และเมื่อทำสำเร็จในส่วนเก่าแล้วก็จะเริ่มทำงานตามแนวคิดใหม่ของทีมงานที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ ซึ่งเราได้ให้นโยบายไว้แล้วว่าเราจะทำให้ครบทุกนโยบายภายใน 4 ปี ซึ่งเป็นนโยบาย 7 ข้อที่ให้ไว้ในการหาเสียง ซึ่งทีมงานเราได้เข้ามาครบทั้ง 36 เขต ก็คิดว่าปัญหาอุปสรรคในการทำงานก็ไม่น่าจะมีปัญหา มีความร่วมมือเพิ่มมากขึ้นทั้งสมาชิกทั้ง 36 คน ที่เป็นทีมงานเราอยู่แล้ว โดยเรื่องแรกเลยที่ตกค้างอยู่คือเรื่องรพสต.ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดได้รับถ่ายโอนมาปีกว่า หลายอย่างที่จะต้องให้กับเขาโดยเฉพาะความมั่นคง ความก้าวหน้า และเมื่อเขาได้รับความก้าวหน้าที่มั่นคงแล้ว ก็คาดหวังว่าเขาจะมุ่งมั่นลงมาทำงานตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชน ในการดูแลประชาชนผู้เจ็บป่วยให้ดียิ่งขึ้นต่อไปค่ะ ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนำข้าราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่าจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายในหลวงรัชกาลที่ 10 ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าที่วัดหนองทุ่มตำบลพยุอำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานฝ่ายฆราวาสได้นำข้าราชการประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษทุกหมู่เหล่าร่วมการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ประจำปี 2568 ประจำเดือนกุมภาพันธ์โดยมีพระวชิรสิทธิธาดาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำคณะสงฆ์จังหวัดประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนาซึ่งจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกษได้กำหนดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติเป็นประจำทุกเดือนตลอดปี 2568 ทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันหลักของชาติ นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้พุทธศาสนิกชน และยังทำให้สังคมเกิดความสงบร่มเย็นสันติสุข ด้วยการนำหลักธรรมจากบทสวดเจริญพระพุทธมนต์มาประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เป็นการสอนใจประชาชนให้มีสติ ให้ตั้งมั่นในคุณงามความดีไม่ประมาทกับการใช้ชีวิต และจะสามารถดำรงชีวิตอยู่บนความถูกต้องตามทำนองคลองธรรมค่ะ โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษจัดกิจกรรม Open House เปิดบ้านวิชาการ ภายใต้นโยบาย เรียนดีมีความสุข Good Learning with Happiness ค่ะ เมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกาค่ะ ที่หอประชุมโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษนายธเนศ เครือรัตน์ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษเป็นประธานเปิดกิจกรรม Open House อนุบาลศรีสะเกษเปิดบ้านวิชาการ ภายใต้นโยบาย เรียนดีมีความสุข Good Learning with Happiness โดยมีนายสุริเยศถุงจันทร์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษนำคณะผู้บริหารคณะครูบุคลากร และนักเรียนให้การต้อนรับ พร้อมด้วยนายสุเทพสอนบุญทอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต1ผู้บริหารสถานศึกษาและผู้ทรงคุณวุฒิร่วมเป็นเกียรติในกิจกรรมครั้งนี้ นายสุริเยศถุงจันทร์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษเปิดเผยค่ะว่า ด้วยโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษได้ตระหนักถึงความสำคัญ ของการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ให้กับนักเรียน ว่าด้วยมาตรฐานและการประกันคุณภาพการศึกษามาตรา 47-51 โดยการเข้ารับการประเมินการประกันคุณภาพภายในภายนอก ทางโรงเรียนได้ดำเนินการเรียนการสอนภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ตามคุณลักษณะเป็นไปตามหลักสูตรด้วยความเรียบร้อย มีประสิทธิภาพและสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ โดยการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่หลากหลายในด้านวิชาการ และด้านความสามารถพิเศษ นักเรียนได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมตามความถนัดและความสนใจของตนเอง จึงได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้มีโอกาสแสดงออกถึงศักยภาพ และผลงานที่เกิดจากการเรียนการสอน และเปลี่ยนเรียนรู้ผลงานของผู้เรียนผ่านกิจกรรมบูรณาการต่างๆ จึงได้กำหนดให้มีการจัดงานนิทรรศการทางวิชาการ เปิดบ้านวิชาการอนุบาลศรีสะเกษ Open House อนุบาลศรีสะเกษโดยบูรณาการมีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ 8 กลุ่มสาระ กิจกรรมห้องสมุด กิจกรรมแนะแนว การนำเสนอผลงานรายวิชาการศึกษาค้นคว้าอิสระ โรงเรียนมาตรฐานสากล ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้มีโอกาสแสดงออกถึงศักยภาพ และผลงานที่เกิดจากการเรียนการสอน และเปลี่ยนเรียนรู้ผลงานของผู้เรียนและโรงเรียน ผ่านการจัดกิจกรรมบูรณาการจากกลุ่มสาระการเรียนรู้8กลุ่มสาระ และกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเกิดวิสัยรักการอ่าน ซึ่งเป็นพื้นฐานในการแสวงหาความรู้ต่อไป เพื่อส่งเสริมและพัฒนาให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ตรงจากการศึกษาเรียนรู้นอกห้องเรียน เพื่อประชาสัมพันธ์โรงเรียนและสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียน และหน่วยงานอื่นในชุมชน ทั้งเป็นการสนับสนุนให้นักเรียนได้แสดงความสามารถความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ในการทำงานเป็นหมู่คณะ โดยผ่านการนำเสนอด้วยโครงงาน การศึกษาเพื่อเรียนรู้ และผลงานจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามนโยบาย ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ จะได้นำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและประเทศชาติ สามารถแข่งขันและก้าวทันโลกต่อไปในอนาคต โดยมีกิจกรรมประกอบด้วย การแสดงทักษะความสามารถของนักเรียน การจัดนิทรรศการ การตอบปัญหา และการแข่งขันต่างๆ ค่ะ และสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 38 ศรีสะเกษชี้แจงสิทธิประโยชน์จากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานแก่ผู้ประกอบการ ได้เข้าถึงการฝึกอบรมฝีมือแรงงาน และสิทธิประโยชน์ยกเว้นภาษีเงินได้ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าที่ห้องวโรบลโรงแรมพรหมพิมานอำเภอเมืองศรีสะเกษนายทวีศักดิ์ทรงอยู่รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดสัมมนาสิทธิประโยชน์จากกองทุนฝีมือแรงงานภายใต้พรบส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน พุทธศักราช 2545 และที่แก้ไขเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ 2568 เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้สถานประกอบกิจการได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาฝีมือแรงงานให้มากขึ้น โดยมีมาตรการจูงใจสามารถนำค่าใช้จ่ายที่ใช้ในการฝึกอบรม ไปยกเว้นภาษีเงินได้จำนวน100%ของรายจ่ายที่ได้จ่ายไปเป็นค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมฝีมือแรงงาน และสิทธิประโยชน์ในด้านต่างๆ เพื่อเป็นการจูงใจให้ผู้ประกอบกิจการมีส่วนร่วมในการพัฒนาฝีมือแรงงานของตนเองอย่างต่อเนื่อง และกำหนดให้ผู้ประกอบกิจการที่มีลูกจ้างตั้งแต่ 100 คนขึ้นไป ต้องยื่นแบบแสดงการส่งเงินสมทบกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานภายในเดือนมีนาคม นางสาวไทกีศิลปสิทธิ์ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 38 ศรีสะเกษกล่าวว่า การจัดสัมมนาดังกล่าวมุ่งให้ผู้ประกอบการมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินการตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน พุทธศักราช 2545 ตลอดจนผู้ดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน ทราบถึงสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับจากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานในเรื่องการให้เงินกู้ยืม การให้เงินช่วยเหลือหรืออุดหนุน รวมถึงการยื่นแบบแสดงเงินสมทบกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน ปัจจุบันจังหวัดศรีสะเกษมีสถานประกอบกิจการที่อยู่ในข่ายบังคับเงินสมทบกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานจำนวน 30 แห่ง ซึ่งต้องดำเนินการพัฒนาฝีมือแรงงานให้แก่ลูกจ้างของตน ครบตามสัดส่วนที่กฎหมายกำหนด เพื่อใช้ในการคัดเลือก เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนค่าจ้าง ให้แก่พนักงานตนเอง เพราะมีการจัดตั้งศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน ทั้งในสถานศึกษาและสถานประกอบกิจการ อีกทั้งต้องยื่นแบบแสดงการส่งเงินสมทบกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน ประจำปี 2567 พร้อมชำระเงินสมทบภายในเดือนมีนาคมนี้ 2568 โอกาสนี้ได้มอบหนังสือรับรองมาตรฐานฝีมือแรงงานให้แก่ บริษัทจำกัดปัจจัยชีวิ มอบใบอนุญาตเป็นผู้ดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ แก่สถานศึกษาจำนวน 2 แห่งได้แก่ วิทยาลัยเทคนิคกันทรารม และวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษพร้อมกันนี้ยังได้มอบเงินช่วยเหลือหรืออุดหนุน จากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน ให้แก่วิทยาลัยอาชีวศึกษาจุลมณีอุทุมพรพิสัย ซึ่งได้รับเงินช่วยเหลือหรือเงินอุดหนุนค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร 0854950835
เลิกเหล้าได้3 เดือน เปลี่ยนไปเยอะเลย
คือมันไม่ชินเลยอะค่ะ ดูเป็นคนละคนเลย เมื่อก่อนตอนกินเหล้าขอบตาดำเพราะว่านอนไม่พอ แถมยังอ้วนลงพุงจนคนคิดว่าจะเป็นหมูอยู่ละ น่ะ
เลิกได้เนี่ยก็ดีแล้วครับ งดเหล้าแค่3 เดือนเองน่าจะใส ขอบตาก็ไม่ดำ พุงก็ยุบ สุขภาพก็ดี คือหมายถึงคนนะฮะ
ผมเลิกเหล้ามา3 เดือนแล้วครับ สุขภาพผมดีมากเลยนะครับ แล้วก็มีเงินเก็บ
ทนมาได้ต้อง3 เดือน สู้ๆนะครับ
แล้วก็ยังมีซิกแพคด้วยนะครับ
ก็ตามนั้นแหละครับ งดเหล้าเข้าพรรษาแค่3 เดือนเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่เลย